ไม่มีใครวางแผนให้ตัวเองลำบากตอนแก่ แต่ตอนแก่ต้องลำบาก เพราะไม่มีการวางแผน หวังพึ่งลูกหวังพึ่งรัฐยามเกษียณ อาจไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ลูกอาจรักเรา แต่คงไม่เท่าครอบครัวของเขา ครอบครัวเขาอาจต้องมาก่อนเรา เงินในยามบั้นปลายเหมือนไม้เท้าอาญาสิทธิ์ เสกได้ทั้งความสุขของตัวเอง และการยอมรับจากลูกหลาน คนแก่ที่มาพร้อมเงินเพื่อแจกลูกหลาน กับคนแก่ที่มาขอเงินลูกหลาน ลองนึกดูเถิดเขาอยากต้อนรับใคร หลานๆ จะพูดสองแบบสองอารมณ์ แบบแรกคือ คุณย่ามาแล้ว คุณย่ามาแล้ว เย่เย่ พูดด้วยความดีใจ เพราะคุณย่ามีขนมมีเงินมาให้หลานๆ อีกแบบคือ คุณย่ามาอีกแล้ว พูดด้วยความรู้สึกอึดอัด เพราะคุณย่ามาทีไรพ่อแม่เอาของกินมาให้คุณย่ากิน เขากินไม่อิ่ม หรือพ่อแม่ต้องให้เงินคุณย่า แทนที่จะซื้อของเล่นให้พวกเขา ความภาคภูมิใจกับความน้อยเนื้อต่ำใจ มนุษย์อยากเลือกสิ่งใดลองคิดดู วันใดที่ยังไม่แก่ก็จะไม่รู้ไม่เข้าใจ แต่ที่แน่ๆ มีเงินใช้เองตอนแก่ดีกว่าแน่นอน